สวัสดีค่ะพบกับช่องฟังเพลินสตอรี่วันนี้เสนอเรื่องสาวใช้ในบ้านฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ช่องด้วยนะคะพร้อมแล้วไปรับฟังกันเลยค่ะฉันชื่อบัวคะ่ะเป็นคนต่างจังหวัดครอบครัวฉันยากจนฉันเลยไม่ได้เรียนหนังสือสูงๆเหมือนคนอื่นและฉัน เได้เข้าไปทำงานในกรุงเทพค่ะและได้ไปเป็นแม่บ้านให้กับบ้านเจ้านายในบ้านหลังหนึ่งแล้วเราทำอะไรเป็นบ้างละ่ะกวาดบ้านถูบ้านล้างจานซักผ้ารีดผ้ารดน้ำต้นไม้หนูทำได้ทุกอย่างเลยค่ะคุณนายไม่ต้องเรียกฉันว่าคุณนายหรอกเรียกฉันว่าคุณการดาก็ได้ค่ะคุณการดาเนี่ยฉันเห็นว่าเป็นหลานของป้แก้วนะฉันเลยรับไว้ อายุก็ยังน้อยเสียด้วยปกติฉันจะไม่รับแม่บ้านที่มีอายุต่ำกว่าส5ิห้าปีหรอกนะขอบคุณคุณการดามากนะคะที่รับนางบัวมันเข้าทํางานบัวขอบคุณคุณการดาสิท่านอุตส่าห์รับเองเข้าทํางานขอบคุณค่ะคุณการดาฉันมาอยู่กับป้าแก้วคะ่ปะป้าแก้วเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้านของคุณการดา มานานหลายปีแล้วค่ะป้าแก้วเป็นลูกพี่ลูกน้องกับแม่ของบัวเองค่ะและแม่ของบัวก็ส่งบัวให้มาอยู่กับป้าแก้วและก็มาเป็นคนใช้อยู่ที่บ้านของคุณการดาค่ะป้าแก้วฉันถามอะไรหน่อยสิมีอะไรเหรอมันบัวทำไมคุณการดาเขาถึงไม่รับแม่บ้านที่มีอายุต่ำกว่า35ปีหรอจะ๊ะ แล้วเอ็งจะถามทําไมวะมันก็เรื่องของเขานี่หว่าก็ฉันแค่อยากรู้เฉยๆอ,อ,อจ้าถึงว่าเห็นแม่บ้านแต่ละคนมีแต่ส่งวัยทั้งนั้นเลยอย่ามัวพูดเยอะเลยนะรีบๆจัดผ้าให้เสร็จเดี๋ยวจะพาไปสอนงานละหืมมาถึงก็ทำงานเลยเหรอป้าก็แน่สิเว้ยป้าแก้วพาไปดูรอบๆบ้านค่ะ จะได้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหนใช้แบบไหนที่บ้านของคุณการดาหลังใหญ่มากๆเลยค่ะคนก็อยู่กันเยอะมีเจ้านายหลายคนเลยค่ะแม่บ้านก็เลยต้องมีหลายคนคุณการดาเธออายุ60กว่าแล้วค่ะสามีของเธอตายไปหลายปีแล้วเธอมีลูกชายสองคนลูกสาวหนึ่งคนและหลานวัยกำลังเรียนอีกสองคนค่ะ ลูกชายคนโตและลูกสาวคนกลางมีครอบครัวแล้วค่ะและก็อยู่ที่บ้านหลังเดียวกันนี่แหละค่ะส่วนลูกชายคนเล็กคุณวศินยังไม่มีครอบครัวค่ะบ้านนี้เลยมีเจ้านายทั้งหมด8คนรวมทั้งลูกๆของคุณสุนีลูกสาวคนกลางของคุณการดาด้วยค่ะบัวทำหน้าที่ซักผ้าและริดผ้าข,ของทุกคนในบ้านนี้ค่ะ ทุกๆวันบัวต้องไปเก็บผ้าตามห้องของคุณคุณมาซักค่ะและมีอยู่วันหนึ่งค่ะบัวต้องเข้าไปในห้องของคุณสุนีค่ะวันนี้คุณสุนีไม่อยู่ในห้องค่ะเพราะต้องไปทำงานไว้ตกใจหมดเลยค่ะคุณทีและเทพไม่ได้ไปทำงานหรอคะเปล่าฉันปวดหัวเลยไม่ได้ไป บัวบัวมาเก็บผ้าไปซักค่ะก็ไปเก็บสิค่ะอุ๊ยคุณทีจะทำอะไรคะอยู่เฉยเฉยอย่าเสียงดังปล่อยปล่อยค่ะอย่าเสียงดังนะไม่งั้นเธอเดือดร้อนแน่จะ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 ทำอะไรบัวเลยนะคะบัวกลัวแล้วค่ะบัวไม่ต้องกลัว แค่เธอยอมฉันทุกอย่างแถมฉันจะให้เงินเธอใช้อีกด้วยนะบัวบัวไม่กล้าค่ะบัวกลัวจะกลัวอะไรล่ะไม่มีใครรู้หรอกคุณทีอย่าค่ะคุณทีคุณทีค,ณทคุณทีลากบัวขึ้นไปบนเตียงค่ะทำกับบัวอย่างกระเฮือนกระหายตอนนั้นบัวกลัวมากๆเลยค่ะแต่คุณที กลับทำให้บัวหายกลัวค่ะคุณทีเล้าลมจนทำให้บัวเกิดมีอารมณ์และบัวก็ตกเป็นของคุณทีค่ะหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วคุณทียื่นเงินให้บัวสามพับาทค่ะแล้วบอกว่าอย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกใครหลังจากนั้นบัวก็รีบแต่งตัวแล้วรีบออกจากห้องของคุณทีไปเลยค่ะ หลังจากนั้นมาคุณธีระเทพก็พยายามที่จะมาลวนลามบัวอยู่บ่อยๆค่ะโดยเฉพาะตอนที่คุณสุนีเธอเผลอจนมาวันที่ป้าแก้วต้องกลับต่างจังหวัดบัวเลยต้องนอนคนเดียวค่ะคุณธีระเทพแอบมาหาบัวตอนดึกค่ะบัวเลยมีอะไรกับคุณทีเป็นครั้งที่สองหลังจากมีอะไรด้วยกันเสร็จคุณธีระเทพ ส่งยาให้บัวกินหนึ่งเม็ดค่ะเป็นยาคุมค่ะคุณธีรเทพคงกลัวว่าบัวจะท้องแล้วเธอก็จะเดือดร้อนประจําเดือนเธอยังมาปกติใช่ไหมบัวปกติค่ะดีละพรุ่งนี้ป้าของเธอยังไม่กลับใช่ไหมย,ยังค่ะดีพรุ่งนี้ฉันจะมาหาเธอนะไม่ต้องล็อกประตูละ่ะ ค่ะคุณทีอ่ะนี่ฉันให้เธอขอบคุณค่ะคุณทีคุณทีละเทพยื่นเงินให้บัวห้าพันบาทก่อนที่เขาจะออกไปค่ะพอคืนถัดไปคุณทีระเทพก็เข้ามาหาบัวอีกค่ะแต่คืนนี้คุณทีละเทพเขามาไม่ดึกค่ะคุณทีคะ ทำไมคุณทีมาเร็วจังคะเมื่อคืนยังมาดึกกว่านี้เลยค่ะแล้วคุณสุนีจะไม่สงสัยเหรอคะไม่หรอกนะหลับสนิทเลยฉันเอายานอนหลับผสมน้ำส้มให้ดื่มไปแล้วหลับยาวเลยฉันจะได้อยู่กับเธอนานๆไงล่ะบัวอย่าเสียเวลาถามเลยนะมาสนุกกันดีกว่าบัวเธอนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะบัวเอาฉันแทบแย่เลย ฉันไปก่อนแล้วนะพรุ่งนี้มีงานแต่เช้าถ้ามีโอกาสฉันจะมาหาเธออีกค่ะคุณทีอย่าลืมกินยาละ่ะค่ะหลังจากที่คุณทีและเทพออกไปสักพักไม่นานมากค่ะก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆที่ห้องของบัวค่ะบัวคิดว่าเป็นคุณทีค่ะคิดว่าคุณทีอาจลืมอะไรเลยรีบไปเป,เปิดประตูค่ะ แต่พอเปิดประตูไปก็แทบช็อกค,ค่ะเพราะไม่ใช่คุณทีระเทพแต่เป็นคุณวศินลูกชายคนเล็กของคุณการดาค่ะคุณวศินบัวคุณวศินเข้ามาในห้องของบัวแล้วรีบปิดประตูทันทีเลยค่ะบัวทำไมเธอถึงทำแบบนี้บัวทำอะไรคะ เธอยังมีหน้ามาถามอีกเหรอบัวฉันเห็นหมดทุกอย่างแล้วว่าพี่เขยของฉันเข้ามาหาเธอเธอทำแบบนี้ได้ยังไงเธอทำกับพี่สาวของฉันได้ยังไงพี่สุนีรวมทั้งคุณแม่เขาทั้งรักและดีกับเธอแต่ดูเธอทำกับเขาถ้าพี่สุนีรู้เขาคงเสียใจมากครอบครัวเขาจะเป็นยังไงลูกเมียเขาจะเดือดร้อนไหมทำไมเธอไม่คิดบัว บัวบัวเปล่านะคะบัวถูกบังคับค่ะคุณธีรเทพขู่บัวค่ะบัวไม่มีทางเลือกเขาขู่อะไรเธอฮะบัวเขาบอกจะทำให้บัวตกงานค่ะแล้วบัวก็จะไม่มีงานทำบัวเลยเลยยอมค่ะเรื่องแค่นี้เหรอถ้าบัวไม่มีงานทำบัวก็ไม่มีเงินส่งเสียที่บ้าน คุณวสินก็รู้นี่คะว่าที่บ้านบัวลําบากเธอไม่ต้องกลัวนะบัวฉันจะช่วยเธอเองจะรับรองว่าพิธีจะไม่มายุ่งกับเธอแน่นอนคุณวสินจะทำยังไงหลหรคะฉันมีวิธีก็แล้วกันนะ่ะหลังจากเหตุการณ์ในคืนนั้นผ่านไปไม่ถึงห้าวัน ฉันก็ไม่ได้เห็นหน้าคุณทีรเทพอีกต่อไปเลยค่ะคุณทีรเทพหายไปโดยไร้ร่องรอยหลังจากที่ออกจากบ้านไปทำงานคุณสุนีไปแจ้งความคนหายแต่ก็ยังหาตัวคุณทีรเทพไม่พบค่ะผ่านไปได้หนึ่งเดือนตำรวจแจ้งมาว่าพบศพคุณทีรเทพค่ะจมอยู่ในน้ำพร้อมกับรถยนต์ตำรวจสันนิษฐานว่าเป็นการฆาตกรรมค่ะ บัวไม่อยากคิดเลยนะคะว่าทำไมคุณธีรเทพถึงมีจุดจบแบบนี้และคุณวศินก็ดูท่าทางแปลกไปแววตาที่ดูนิ่งเวลาที่เขามองบัวมันน่ากลัวมากๆเลยค่ะบัวกลัวค่ะบัวเลยตัดสินใจลาออกและไม่ได้ไปทำงานที่นั่นอีกต่อไปค่ะจบบริบูรณ์ค่ะ ครังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปด้วยค่ะสวัสดีค่ะ